Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
สวัสดีท่านประธานนะคะท่านผู้อำนวยการคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนศรีบุณยานนท์ทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการศรีบุณยานนท์ live ไม่ลับจับทาง A-Level ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวธนชยาธิมานะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการสำหรับพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ สำหรับโครงการศรีบุณยานนท์ live ไม่ลับจับทาง A-Level นะคะเป็นโครงการดีๆที่จัดขึ้นโดยโรงเรียนศรีบุณยานนท์ภายใต้การดำเนินงานของดร.กุสุมายี่ผู้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์และคณะผู้บริหารของโรงเรียนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อมของน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะที่จะต้องลงสนามสอบ A-Level ที่จะมาถึงในเดือนมีนาคมนี้นะคะแล้ววันนี้เนี่ยเรายังได้รับเกียรติจากท่านดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ด้วย สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ทางเรียนศรีบุณยานนท์ได้จัดขึ้นโดยได้มีการรวบรวมเอาติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงและมากความสามารถระดับประเทศนะคะมาให้ความรู้รวมถึงเทคนิคและเคล็ดลับในการทำข้อสอบสำหรับน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะโดยรายวิชาทั้งหมดจะมีทั้งหมด 6 รายวิชาที่สำคัญที่เด็กๆเนี่ยจะต้องใช้แน่นอนนะคะในการสอบ A-Level ส่วนรูปแบบการติวของเรานะคะจะมีทั้งการติวแบบ on-site สำหรับน้องๆที่อยู่ในหอประชุมแห่งนี้นะคะและมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะคะหรือ Live Streaming นะคะผ่านช่อง YouTube ศรีบุณยานนท์ School ให้กับนักเรียนในเครือข่ายนะคะแล้วก็นักเรียนทั่วไปนะคะที่มีความสนใจซึ่งนับว่าเป็นการกระจายโอกาสทางการศึกษาและแบ่งปันความรู้นะคะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาทั้งยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองนะคะแล้วก็ครอบครัวของน้องๆที่จะต้องเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วยและที่สำคัญที่สุดนะคะโครงการนี้เนี่ยยังสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มีเจตนารมณ์จะทำให้การศึกษาเป็นสิ่งที่เรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ anywhere anytime เพราะว่านักเรียนเนี่ยนอกจากจะเรียนพร้อมกันนะคะทั้งออนไลน์และ onsite ในวันนี้แล้วน้องๆยังสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดผ่านทางช่อง YouTube ของศรีบุณยานนท์สกูลได้ตลอดเวลาด้วยค่ะซึ่งนับว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นพิเศษนะคะที่ทางโรงเรียนศรีบุณยานนท์และผู้บริหารเนี่ยเต็มใจและตั้งใจที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับน้องๆนะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มในช่วงพิธีการนะคะอยาก ขอประทานอภัยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มช่วงพิธีการนะคะ ดิฉันอยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ร่วมรับชม VTR แนะนำโรงเรียนศรีบุณยานนท์โรงเรียนที่ได้ รับว่าเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานนะคะ แห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี เพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ เชิญรับชมพร้อมกันค่ะ
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เป็นที่ตั้งของโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดนนทบุรี นี่คือโรงเรียนศรีบุณยานนท์ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2451 หลวงพ่อพระครูเดช เจ้าอาวาสวัดท้ายเมือง ได้ก่อตั้งโรงเรียนศรีบุณยานนท์ขึ้น เพื่อให้การศึกษากับเด็กๆ โดยมีอาคารเรียนหลังแรกจากแรงศรัทธาของประชาชน จนเข้าเกณฑ์ได้รับพระราชทานเหรียญพระบรมรูปหล่อด้วยโลหะทองแดง ตลอดเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนศรีบุณยานนท์ได้เติบโตและพัฒนาการเรียนการสอนและบุคลากรมาเป็นลำดับ ปัจจุบันมีนักเรียน 2,415 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 181 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.กุสุมายี่ผู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์ นางสาวอาลิตาดาด้วง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางพรทิพย์ฤทธิ์จำรัส รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายชัชวาลเชียงสน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และนายศิรพัฒน์สมอุดร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณบุคคลและแผนงาน โรงเรียนศรีบุณยานนท์เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 หลายด้าน อาทิ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดสอนห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาและอาชีพ ห้องเรียนภาษาจีน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสอนห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม หรือ SMTE ห้องเรียนพสวท.สู่ความเป็นเลิศ ภายใต้การกำกับดูแลโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท.ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น นอกจากนี้ โรงเรียนศรีบุณยานนท์ยังจัดให้มีแผนการเรียนที่ตอบรับต่อความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน โดยความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆ ได้แก่ ห้องเรียนอุตสาหกรรมการบิน โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ห้องเรียนนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ห้องเรียนวิศวกรรมซอฟต์แวร์ และห้องเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยความร่วมมือกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ และห้องเรียนโลจิสติกส์และซัพพลายเชน โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ในการจัดกิจกรรมเสริมทักษะความสามารถพิเศษ เพื่อให้นักเรียนเลือกเรียนได้ตามความถนัดหรือความสนใจ อาทิ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา คหกรรม ด้วยความทุ่มเททำงานและการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหารโรงเรียนศรีบุณยานนท์ คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนศรีบุณยานนท์ สมาคมศิษย์เก่าศรีบุณยานนท์ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีบุณยานนท์ มูลนิธิศรีบุณยานนท์ และเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนศรีบุณยานนท์ ทำให้โรงเรียนศรีบุณยานนท์มีความก้าวหน้า มีการพัฒนา มีผลงานทางด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับในฐานะสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ทำให้นักเรียนของเราสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำมากมาย โรงเรียนศรีบุณยานนท์ยังคงมุ่งมั่นยกระดับการศึกษา พัฒนาคุณภาพลูกแม่ศรีให้มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 เป็นสถานศึกษาปลอดภัย คงไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งในเมืองนนท์ สร้างคนคุณภาพ
และจากVTR ที่ได้รับชมกันไปแล้วนะคะ อยากจะขอให้น้องๆ ปรบมือให้แสดงความภาคภูมิใจในโรงเรียนของเรากันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันขออนุญาตนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงพิธีการ โดยจะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะดร.กุสุมายี่ผู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนักเรียนทุกท่านและน้องๆที่กำลังรับชมทาง live streaming ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านดร.ภูธร จันทหงษ์บุญยจรัสธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านดร.อมรรัตน์โสธารัตน์ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานนทบุรี คณะผู้บริหารโรงเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติคณะครูคณะวิทยากรและนักเรียน ที่เข้าร่วมโครงการทั้งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ และจากทั่วประเทศทุกๆคน ดิฉันดร.กุสุมายี่ผู้ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์ในนามของผู้บริหารโรงเรียนคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนศรีบุณยานนท์รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรีท่านผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาทุกโรงเรียน และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติคณะคุณครูและนักเรียนเข้าสู่พิธีการเปิดโครงการศรีบุณยานนท์ไลฟ์ไม่ลับจับทาง A-Level ในวันนี้ โครงการศรีบุณยานนท์ไลฟ์ไม่ลับจับทาง A-Level เป็นความมุ่งมั่นของโรงเรียนศรีบุณยานนท์ของเราในการเสริมสร้างความรู้และก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการสอบ A-Level ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนศรีบุณยานนท์และโรงเรียนในเครือข่ายมัธยมศึกษาในจังหวัดนนทบุรีตลอดจนโรงเรียนอื่นๆที่รับชมอยู่ณขณะนี้จากทั่วประเทศ ผ่านกิจกรรมการติวเข้มที่ครอบคลุมเนื้อหาที่จะสอบ รวมถึงเทคนิควิธีการในการทำข้อสอบโดยติวเตอร์ชั้นนำของประเทศ เป็นการติวสด เป็นการติวสอบเป็นการติวสดให้กับนักเรียนโรงเรียนศรีบุณยานนท์แล้วก็ในรูปแบบของไลฟ์สด ในช่อง YouTube Live ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนจากทั่วประเทศสามารถเข้าถึงความรู้ได้อย่างสะดวกสบาย สามารถได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ดิฉันขอขอบคุณท่านดร.ภูธร จันทหงษ์บุญยจรัสธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ และขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรีคณะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างความมั่นใจ และความสำเร็จให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ดิฉันขอถือโอกาสครั้งนี้แสดงความขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความจริงใจและขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่โครงการศรีบุญญานนท์ไลฟ์ไม่ลับจับทาง A-Level ขอบพระคุณค่ะ
ฮัลโหลต้อง ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะโครงการศรีบุณยานนท์ live ไม่ลับจับทาง A-Level ของเราเนี่ยมีติววิชาอะไรกันบ้างนะคะแล้วกำหนดการเป็นยังไงกันบ้างฉะนั้นฉันขออนุญาตแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะคะสำหรับโครงการติวในครั้งนี้เราจะดำเนินการติวกันทั้งหมด5วันนะคะคือตั้งแต่วันจันทร์ที่6ถึงวันศุกร์ที่10มกราคม2568นะคะโดยวันแรกนะคะเราจะเริ่มกันที่วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์2นะคะหรือที่เรารู้จักกันในนามของคณิตพื้นฐานแล้วก็คณิตเพิ่มเติมนั่นเองนะคะโดยครูพี่ต้อมนะคะวิทยากรจาก OBEC Channel ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันอังคารที่7เนี่ยจะได้รับการติวกันทั้ง2วิชาเลยนะคะได้แก่วิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะแล้วก็วิชาเคมีจากครูพี่อูมนะคะวิทยากรจาก ETV ค่ะ ต่อมาในวันพุธนะคะจะเป็นส่วนของวิชาภาษาไทยแอบบอกนิดนึงว่าวันพุธเนี่ยสนุกแน่นอนภาษาไทยจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะเพราะวิทยากรของเราคือครูพี่เกียวนะคะซึ่งเป็นติวเตอร์มากประสบการณ์นะคะจากช่อง OBEC Channel เช่นเดียวกัน และวันพฤหัสนะคะวิชาที่น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อจังเลยเยอะแยะจำยากจังเลยเนื้อหาเยอะนั่นคือวิชาสังคมศึกษาแต่ ครูพี่รักของเรานะคะติวเตอร์จาก OBEC Channel เนี่ยจะทำให้วิชานี้เป็นวิชาที่ไม่น่าเบื่อและมี trick การจำเนื้อหานะคะการวิเคราะห์ข้อสอบเล็กๆน้อยๆให้น้องๆแน่นอน ปิดท้ายกันแบบ International